โอ้ยยาป่าผมหมดนี่หว่า
อะไรหมดอ่ะ
หมดทุกอันเลย
ผมมีอยู่เดี๋ยวกดให้
<laughs> เยี่ยม อืม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวรอสัก1 นาที
ได้
เรา30ไปก่อน20ไป30ไปก่อน
นินจานต้อมอยู่ไหนอะ ลืมเอาเข้าตี้เลย
ลืมกดอะไรไม่เนี่ยวันเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมบัฟก่อน
แต่ที่แน่ผมลืมกดวิ่งไวเข้ามา
บัฟ
เชื่อในแก๊งแล้วกูก็เชื่อในเพื่อนที่บอกให้เชื่อในแบงค์แล้วแต่จะเชื่อไม่เชื่อพวกกูออกเดินทางเหมือนโจรสลัดโกดิโรเจอร์และที่เดินนำทัพแก๊งกูคืออ้วนโอเวอร์
หมัดใหม่กับไอ้เหี้ย ขยันมาจริงไอ้เวร
กูพร้อมจะชนและกูก็พร้อมปะทะแพ้ไม่พร้อมพวกกูพร้อมชนะ
กดยาเลยครับ
แค่ไม่กี่หมัดพวกมึงก็ลองสละและแก๊งไหนที่ว่าเจ๋งกูอยากลองชะมัดเลยไอ้เหี้ย
ก็มาดิสัตว์ ปังกูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นควยและแหละไอสัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
ครบแล้วใช่ไหมป่าเดี๋ยว อันนี้ก่อน
ก็มาดิสัตว์กูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นควยและแหละไอสัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวก
สี่แถวครึ่ง
ครบละป่า
กูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
พวกกูเดินทางมา2 ปีมึงไม่ต้องถามและไม่ต้องหาชื่อกู
ไป
จานต้อมไม่ได้ยินเสียงเลยอะไมค์จานต้อม
ไปดูในวอลที่แก๊งกูไม่เก่งแต่ภาคสนามดูดอลลาร์และภาคสยายพวกกูจะฆ่าไม่ว่าที่ไหนขอบคุณพี่ดำที่เคยกำชับจะล้มแค่ไหนแกไม่เคยบอกให้พวกมึงถอยผ่านหนาวแล้วบาดขมกูเคยตกต่ำไปเหยียบดินตอนนี้กูบินมันอย่างหงพวกกูแม่งรวยจนเงินไม่ขาดกระสุนพวกกูมาพร้อมกับดาบและศาสตร์ของกูมันคือครอบครัวขึ้นชื่อโอเวอร์ทุกอุปสรรคพวกกูจะฝ่ากูเงียบและอยู่
ไปเลย
เอ้ยใครวะเนี่ยชิรูมาหลังบ้านเลยวะ
เงียบๆไม่ชอบแล้วเสือกว่าเข้ามาหาตีนเรื่องฟ้ามึงไม่ต้องห่วงยัดแม่พวกกูแม่งเหนือและเหลือกินไม่สนใจใครจะบินเหนือแต่กูนี่แหละอยู่เหนือคิงถ้า
เฮ้ยมันล็อกผมก่อนเลยว่ะ
ตีปั้นครับ
มีลูกปากฉลามแทงไม่เคยพลาดจบลงไม่เหลือทีมยัด
ไปปั้น
แก
แม่ก็มาดิสัตว์กูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยและแหละไอสัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
เก็บ
ก็มาดิสัตว์กูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยและแหละไอสัตว์เห็นอยาก
เฮ้ยแหลกแหลกเหมือนจะหลุดเลยอะ
มาละ
จะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้า
เอาไอ้เฮงก่อนนะ ไอ ลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์
ใช่เลย
เกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอ
เฮ้ยผมยังไม่ได้สหายเลยนี่หว่า
แก้ให้หน่อยครับ
กูแน่อยากมีปัญหาเหรออยู่กันเฉยๆไม่เป็นสงสัยพวกมึงแม่งอยากไปหาหมอกูน็อกพวกมึง
เจ๊แก้ได้ปะ
ได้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 
ง่ายๆกูไม่จำเป็นจะต้องไปหาของ
ผม
แก้
โอเวอร์พวกกู
เปิดแล้วผมเปิดแล้ว
แล้วแก้แล้วพี่แก้แล้ว
กับไทยและฉลอง
ผมแก้แล้ว
ลูซิเฟอร์นะ
มาแล้วต้องสนองไอ้พวก
ได้ครับ
ถ้าโดนอีกบอกนะ
ขี้กากมึงอย่ามาหาสอนยิงเข้ากลางกระบาลที่อยากสติต้องคาน
ผมแก้ตัวเองละ ลูซิเฟอร์เจลูซิเฟอร์
เฮ้ยผมแหลกมากเลยว่ะ
มากราบกูทุบแม่งไม่รอประธานมาเปิดลูกพี่ของมึงไปตามมาเหอะพวกมึงแม่
รีเฟอร์
ลูซิเฟอร์
งน่ารำคาญไม่ถูกโฉลกไม่ตรงฉลากเพราะที่กูเห็นมึงพากันมาไม่เห็นมี
13,000 ตีลูซิเฟอร์ไป
แก้ตัวเองแก้ตัวเอง
เชี่ยอะไรตรงประกาศจะงัดเกาไอ้คมเลยกูก็แทงด้วย
แก้ตัวเองแก้ตัวเอง
แก้ให้ผมแก้ให้
ปากฉลามเหยียบหน้าพวกมึงแล้วเหยียบให้จมซาตาน
แก้ละแก้ละ แตก
โอเค
ล่วงล่วงล่วง
ที่เลือดมันอยากอาหาร
แอเรียแอเรีย
เอาใครครับ
พวกมึงเป็นควยอะไรกูอยากจะถามสักข้อนึงหรือว่าพวกมึงอยากจะสาจะสั่งที่แก๊งโอเวอร์เคยล่อไม่ต้องหวาดกลัวนี่มันคนกันเองยัดแม่เดี๋ยวก็ชนกระเด็นมึงจะไปดื้อที่ไหนได้
แอเรีย
พี่ครับอีกทีพี่ครับ
ขนาดแค่เดินพวกมึงยังเซ
มันเอาหมัดมาล็อกผมอะ
ปรสิตด้วย
เดี๋ยวเลือดกระสาดกระเซ็นพวกกูได้หมด
ตีไปไอเรียตีไปแตก
แตก
ร่วงร่วงร่วง รูติดพิษอยู่รูติดพิษอยู่อุ้ยผมแหลกอ่ะไม่รู้เป็นไรอ่ะ
รู้นะรู้นะ
ผมแก้ตัวเองแก้ตัวเองนะแก้ตัวเอง
ได้ครับ
เออ
ครับแก้ตัวเองแก้ตัวเองครับ
พิษรู้แล้ว
โอ้ยทำไมแหลกจังอ่ะ
เอา
เอ้าผมหันไปจอหมอ
หมื่นหก
โอเค
อยู่เมื่อกี้
โอ้โห
ไอเฮงไอเฮงไอเฮง
เองอ่ะ
มันข้างอยู่ดีว่าแตกได้นะ
เอาใครพี่
ที่หนูเฮงเฮงนี่มันน่ารำคาญเลยวะ
<laughs> โอ้ยแป๊บนึงเฮ้ยหลุดปะเนี่ย
พิษแอเรียละ
เหมือนผมจะหลุดเลยอะ แอเรียครับ
ใช่แต่เฮงไอ
แต่ผมยืนอยู่
แต่ผมต้องเอารูก่อนวะ
ได้
หมัดล็อกผมอยู่นะ อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังหมัดอยู่กับผมหมัดอยู่กับผมเอาเร็วเลย
แตกละ
เฮ้ยผมโดนพิษลูซิเฟอร์
ต้องเอารูก่อนตัดรูก่อนเราแตกแน่นอน
ขาดอะไรบ้าง ทำไมเลือดน้อยๆบ้าง พี่ได้เลือดเท่าไหร่อ่ะ
16,800
เลือดผม14,000ว่ะ เอาใครพี่เอาใคร
รู้ก่อนรู้ก่อน
อยู่ไหนอะพี่มองไม่เห็นเลยอ๋ออยู่
เนี่ยตีฟันอยู่
ตัววาร์ปตัววาร์ป
มาแล้วพี่
แทงหมอเมื่อกี้
มาพี่อะ
รู้อยู่นะ แกละเจ
แก้ผม
แกละ
ใจเย็น
อ่านไม่ทัน
แกละเมื่อกี้
ดีเลย แก้แล้วเห็นแล้วพี่แต่มันดีเลยอะไรไม่รู้
โอ้ผมแหลกมากเลยอะ
เมื่อกี้ผมลืมทำอะไรนิดหน่อยพี่มาแล้วมาแล้ว
แก้ให้
โอเครู้นะ
ได้
รู้อยู่รู้อยู่
ผมคิดได้อยู่พิษอยู่ตอนเนี้ย
โอเคแตก
ร่วงร่วงร่วง
เยี่ยหมัดนี่มันน่าโดนว่ะ
เออมันข้างอยู่ปะเนี่ยอุ้ยผมไม่ข้างด้วยนี่หว่า
แอเรียได้
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว อุ้ยเข้าพร้อมกันเลยต่อ
เจเตรียม พิษแก้นะ
เดี๋ยวผมเตรียมพิษผมเตรียมพิษ
ไอ้รูมันไม่มีแก้ว
ได้พี่ผมพิษ area เรื่อยๆ
โหผมไม่ข้างอะดิโอ้โหแหลกแหลกแหลกจัด
area area เรื่อยๆหน่อย
เออแตกแน่นอน
area area อีกทีพี่
แก้ผมหน่อย
ผมแก้ให้ผมแก้ให้แล้ว
area อีกที area อีกที ผมแก้ตัวเองไม่ได้นะแก้ผมหน่อย
ต้องหันไปเอาไอ้เหี้ยรูก่อนมันพิษว่ะ
แก้ผมคูลดาวน์อยู่อะเจ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไอ้รูก่อนก็ได้จะได้ไม่ต้องโดนพิษฮะแล้วเดี๋ยวไอเรียต่อ
เอารั่วครับ แก้แล้วแก้แล้ว
โอเคพี่
เจโดนบอกผมแก้ได้
โอเค ผมไม่โดนไม่โดน
แก้ตัวเองแล้ว
ลูซิเฟอร์พิษอีก
โอเค
พิษแล้วพิษแล้ว
ไอ้รูไปก่อน
พี่ทีพี่ทีพี่ทีผมโดน
แก้ให้ผมแก้ให้
พี่เป้โดนอ่ะ
เออ แตกแอเรีย
พี่ พี่ได้กี่
สวย
พี่
ไอเรียโดนหนักโดนหนักเจ็บอยู่ไอเรียเจ็บอยู่
อีกทีพี่อีกที
อ๋อโดนพิษละ เจ็บไอเรียเจ็บแตก
เออ
อ่ะพี่อีกทีพี่อีกที
ไอ้เหี้ยรูมาแล้วว่ะ
เอาเดี๋ยวทันเปลี่ยน
เด็กเราโดนเด็กเราโดนเอารูก่อนเดี๋ยวแก้เด็กเราละ
พี่
เอารูก่อนโอ้ยไม่ทัน ขนาดแก้ทันนะ
อ่ะลูซิเฟอร์แล้วพี่
เอารูก่อนเอารูก่อน
เออผมจะข้างแล้วครับ
แตกแตก
อ่ะล่วงล่วงล่วง
โอ้ยแหลกแหลกแหลก ข้างพอดี
ไอเฮงมันข้างไม่ข้างมองไม่ทันมองไม่เห็นว่ะ
เอาเลยก็ได้พี่
อุ้ยแอร์โดนแอเรียโดนอย่างเจ็บ 5,000
เออแต่ว่าแอเรียมันโดนหนักไงน่าเอาแอเรียก่อน
อ่าเรีย
ไอ้เหี้ยรูมาอีกอะ
7,000 5,000อุ้ยไม่ร่วงโอ้โหหมัดมันขัดจังหวะผมอะ
แก้ให้หน่อยครับ
แก้ละ
แอเรียแอเรียแอเรียไม่ข้างนะไม่ข้างนะแอเรีย
ลูกแก้วผมหมด
แต่ผมยิงอยู่
มันไปดู
อ่าอยู่
5,000
5,000โอ้โหหมัดถ้าหมัดไม่ล็อกนะน่าจะร่วง
7,800
เฮ้ย ไม่ร่วงจริง
เอ้ยผมว่าผมตีหมอมันก่อนดีกว่าหมอมัน 3ตัวยืนแก้อยู่อะ
เออใช่ใช่ ใช่ใช่ ต้องหันไปเอาไอ้รูแล้วเอาไอ้รูก่อน
เอาตัวใครพี่
ต้องแก้ผมนะ
อ่าผมแก้ให้
อ่ะแก้ให้ผมแก้ให้พี่
โอเคครับโอ้โหโดน99โอเค
ตายตายตาย
ร่วง
เก็บหมอเก็บเหี้ยมาดิแอเรียใช่ไหม
เอาใครครับ
อ่าเรีย มาพี่
หมัดมันดึงว่ะ พี่ได้เรียละ
ผมตีอยู่ผมตีอยู่ โอ้โห7,000นะ7,400โอ้โหหมัดขัดจังหวะผมเลยอะเดี๋ยวแก้ให้แล้วกัน
ไอ้รูก่อนนะ
รู้ฮะ
ปิดรูอ่ะ
อ่าผม
โอเคแอเรียไม่ข้างแอเรียไม่ข้าง
ร่วงร่วงร่วง
ปิดแอเรียเลย
อ่ะตามอีก
โดนเจ็บเออแตกไอเฮงข้าง
ว่าง
ร่วงร่วง
มะไอเฮงข้างมะ
ไม่ค้างไม่ค้างพี่
ต้องพิษผมไม่มีพิษละไม่มีแก้วละมันโดนหนักโดนหนักโดน
พี่อ่ะ
โอ้ยหนักหนักเลย
หนักโดนหนัก
พี่อีกทีพี่อีกที
อย่าแตกอย่าแตกดิ้นละดิ้นละ
เอ้ยหมุนหน่อยดิผมหมุนหน่อยหมุนหน่อย
แตกไอ
อ้าวโอเค
เออ
สัตว์
สวยโอเคตอนนี้
ลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์
เอารูรูรู
อันนี้ผมเก็บ
ปิดต่อปิดต่อเฮงแตก
เอ้ยจันต้อมผมแก้ให้
อ่า หมอหมอหมดหมอหมด
แอเรียข้างหลังแอเรียข้างหลัง
แอเรียหลุดแอเรียหลุดอุ้ยเขาไม่ข้างด้วยโดนหนัก
ผมไม่มีแก้วนะผมไม่มีแก้วนะ
โอ้แต่หมัด
ผมมีอยู่เม็ดหนึ่งพี่
พิดไปพี่แอเรียสวย เจ็บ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 จัดผมพิษ
ร่วงร่วงร่วง
ว่างว่าง
ไอเฮงไม่ข้างไอเฮงไม่ข้าง เอ้ยแต่ว่าเด็กเราโดนแก้เด็กเราแก้
เดี๋ยวพี่ต้องเก็บ
ต้อง
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เราแก้แก้
ผมแก้ให้เด็กเรา
แก้ละ รู้ก่อนโอ้โหแก้แล้วไม่ยังแตกเลย ไอ้รู้ก่อน
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ไอ้รู้นะไอ้รู้กันนะ
อ่ะได้ได้
เฮ้ยสหายผมหมดนี่หว่า
เออเราเล่นหน้าบ้านมันเนี่ย
อ่ะรูที่เฟอร์แล้วพี่
โอเคโห9,600
ผมบังคับหมออะ
9,000โอ้โหโดนเจ็บจัดไอ้รู้อีก
หมื่นหมื่น
เหยียบเป็นเหยียบตายอยู่ในรู
หมื่นหมื่น ร่วงร่วง
ร่วงร่วง
ไอ้เฮงข้างวะ
อุ้ยตัวผมวาร์ปมานี่แล้วนะ
ไอ้เฮงไอ้เฮงไอ้เฮง
แค่เราเก็บหมอมันก่อนนะพี่ทุกอย่างจบเลย
ไอ้เฮงโดนหนักเฮงโดนหนัก
ผมไล่ เดี๋ยวผมไล่หมอให้ก่อนพี่ไล่หมอก่อน
มาดิวิ่งทำไมไอ้กระโดกไอ้โปกหมา
หมอจบพี่หมอจบเอาใครพี่
ไอ้เฮงอยู่
ได้ได้ได้
เฮงตายตายตาย
ร่วงร่วงร่วง
เอเอ็น
แอเรีย
ไอเรีย
อาเรีย
เอ้ยดูลูซิเฟอร์ด้วยมันผิดใครอยู่วะ
มันพิษผม
ไหนอยู่ไหนอะผมมองไม่เห็นวะ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย มันยืนซ้อนตัวผมอยู่เนี่ย
อ๋อผมแก้ให้เอารูก่อนก็ได้เอารูก่อน
พี่ไม่ต้องห่วงนะ หมอผมเก็บหมอให้ก่อนเคหมอหมดพี่มา เปิดต่ออ่ะพิษพี่พิษ
เอา รูมันโดนหนัก
พี่แล้วพยายามดูหมอหน่อยนะพี่
เนี่ยผมบังคับหมอผมมาไอ้นี่อยู่
ผมแต่ ไม่หมอเขาอะพี่หมอเขาอะผมพยายามเก็บหมอ
รูแตกรูแตกรูแตก
เดี๋ยวผมไล่เก็บหมอผมไล่เก็บหมอ
เพลงข้างนะ
หมอตายพี่หมอตายอ่ะพี่เป้สวย
เอ้ยโอ้โห
อ่ะรู้ข้างหลังพี่รู้ข้างหลัง
โอ้ยผมไม่ข้างนี่หว่า
เอารู
รู้พี่รู้
พุ่งมาละพุ่งมาละเอารู
เอ้าผมร่วงได้ไงวะเนี่ย
ไอ้เอาผมแก้ไม่ทันว่ะ
ผมลืมดูผมบังคับจอหมออยู่เมื่อกี้
ไอ้รูอยู่นะ
รู้อยู่พี่รู้อยู่ อ่ะผมติดปรสิตนะน่าจะตายว่ะพี่
เดี๋ยวผมแก้ให้ไม่ทัน
ไม่ถามมันติดปรสิตไม่เป็นไรพี่
โอ้มันเล่นหมอเราเลย
แก้ได้แก้ได้บอกผมแก้ให้
ผมแก้ให้ผมแก้ให้
ครับ
เฮ้ยผมยังไม่ข้างแล้วนึงขอบังคับหมอก่อน
โอ้โหแม่งโดนเจ็บจัดเลยอะไอ้รู้อะ
ร่วงร่วงร่วง
เอ้ยพี่ได้เฮงได้ปะ
อุ้ยหมัดล็อกแป๊บนึง
ทำไมพี่ เคลียร์หมอก่อน
หมัดนี่มันน่าโดนนะ
อ่ะหมอหมดพี่เอาใครพี่เอาใคร
เอ้ากูแก้ให้แล้วนะ
เอาลูซิเฟอร์อะไรพี่
ลูซิเฟอร์ก่อน
ทันต้อมไม่เข้าดิสอ่ะ
ลูซิเฟอร์พี่ลูซิเฟอร์
เจโดนอยู่ปะ
ไม่โดนไม่โดนผมไม่โดน
แก้ให้ต้อมไม่ค่อยทันว่ะต้อมแตกก่อนว่ะ
พี่ต้อมเขาไม่เข้าดีอ่ะไม่ได้บอกอะไร
แก้ให้ละท่านแน่ แตก
ผมข้างแล้วด้วยมา
แอเรียแอเรียแอเรีย เจแอเรียเจ
เดี๋ยว
เจต้องมาช่วยพิษแอเรีย
ผมยิงอยู่
พิษต่อ
แก้หมดอ่ะพี่
เก็บไปผมพิษได้ทีนึง
ผมแก้ให้ผมแก้ให้
โอเคครับ วิ่งวิ่งไอ้สัตว์วิ่งใจหน่อยหนู
อ่า พี่ต้อมหันดูหมอหน่อยนะพี่ผมพี่อีกทีหนึงพี่
โอเค
มา
ไอ้เหี้ยแก้วหมดว่ะโอเคสวยเจ็บจัด
อ่า
อุ้ย 9,000นั่นน่ะ
หู เจ็บจัดเฮงเฮงเฮง
แป๊บนึงนะพี่เคลียร์หมอก่อน
เฮ้ยต้องให้รู้ก่อนวะ
เออสวยสวย
ต้องรู้ก่อนวะ
กระบี่
รู้ยังอ่ะ
ใช่ผมไม่มีแก้วอ่ะ
มาพี่ผมมี
โอ้ต้อมไม่โดนพิษด้วยนะ ต้อมลืมกดอะไรวะนะแก้ละท่านแน่แก้ละ
ดูสิ อ่ะ ดู
รู
เฮ้ยผมพิจิตรคอว่ะ
ไอ้รูเอ้ยแก้ภูแก้ภูแก้ภู
ไม่เป็นไรผมแก้ผมแก้
พี่โพแก้ผมแก้แล้วผมแก้แล้ว
ไอ้รู้นะ
อุ้ย15,000ลูกตี
เจ ไม่ต้องเก็บหมอก็ได้เดี๋ยวให้ธนูยิง
โอเค
อุ้ยหมัดโดนหนักนะเนี่ย
เพราะเจต้อง
เมื่อกี้
ถ้าเจต้องเดินคู่ผมมันถึงจะพิทันอ่ะ
อันนี้พี่แอเรียได้ปะ
ไอเรียได้แต่หมัดเจ็บหมัดเจ็บ
มา เอาหมัดได้ปะ
หมัดเจ็บจัดเลยอะ
อุ้ย ไม่ข้างนี่หว่า
เอามันเลยก็ได้พี่เอามันเลยก็ได้
แตกแอเรียแอเรีย
ร่วงร่วงร่วงอ่ะ
อะไรสวย
ร่วงร่วงร่วงเฮงเฮงเฮง
ร่วงร่วงร่วง
เฮงนะ
อ่า
เจ
เฮงเฮงเฮง
เดินคู่ผมเลยหมอเดี๋ยวให้ภูยิง
ได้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 
โหโดนหนัก
เฮ้ยเฮงก็โดนหนัก
พิษ
อุ้ยเมื่อกี้ไม่หมุนด้วย
วิ่งไอสัตว์
อ่ะพี่อ่ะ
โอ้ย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 หมัดขัดจังหวะผม
คนก็พอๆกันนะคนเนี้ย
พิษพี่พิษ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 
พิษละ
อ่ะโอเคผมพิษละอ่ะผมอ่ะผมพิษได้อีกทีหนึ่งพี่อ่ะมาสวย
พิษละ
อ่ะพี่ผมอีกทีอีกทีอ่ะ
พิษละมันแก้
ตัววาร์ปอ่ะพี่ตัวเฮงวาร์ป
โอ้พิมพ์แม่งวิ่งจังเลยเฮีย
อ่ะ
แตกไอสัตว์
ร่วงร่วงร่วง
สวย อ่ะพี่แล้วหันไปดูหมอหน่อยนะพี่
เอาลูซิเฟอร์ก่อนนะผมแก้ละผมแก้ละ
อ่ะได้พี่ อ่ะได้ได้อ่ะดูพี่
เฮ้ยตัวผมวาร์ปมานี่เลยเนี่ย
ไอ้แก้ให้กูหน่อย
ไม่เป็นไรครับผมแก้ได้อยู่
พี่โบ แก้ให้พี่แก้ให้แล้วแก้ให้แล้ว
ลูซิเฟอร์นะลูซิเฟอร์นะ
อ่ะพี่
อะไร
ให้ผมอ่ะโอเคสวย
มันโดนพิษอยู่วะลูซิเฟอร์
อ่ะแล้วโดนอ่ะโดนอยู่ผมมีลูกแก้ว
ติดฐานะด้วยนะ
อ่ะ
แป๊บนึงผมอ๋อผมไม่ข้างแล้วนี่หว่าเอ้ย buff ผมจะหมดแล้วเดี๋ยวผม
พิษ
buff ให้
อ่ะพิษอยู่พี่พิษอยู่
โอเค สวย ไอ้เหี้ยเฮงไม่ข้างเลยแตกเอาเลยนะ
อ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวผม buff ให้
โอเค
เฮ้ยผมโดนแก้ผมหน่อยแก้ผมหน่อยแก้ผมหน่อย
โอ้โห
แก้หน่อยแก้หน่อย
แก้ละ
ผมจะ buff ก็ buff ไม่ได้หมัดแม่งล็อกผม
เจแก้ตัวเอง
โอ้ตาย อ่ะแก้ไม่ได้พี่ติดกูดาวพี่
อ้าว
ผมแก้ให้ละ
โอเค
ผม buff ให้เจไม่ได้อะหมัดล็อกผมอะ
เอาหมัดข้างอยู่ปะข้างอยู่เลยเฮีย
ผมแก้ให้จันเป้
ผมจะ แตกแล้ว
ร่วงร่วงร่วง
โอเค แอเรียไม่ข้าง ข้างวะข้างไม่ข้างเอาแม่งเลยเนี่ย โอ้แล้วกูสวน
เจอยู่
ผมมาแล้วผมมาแล้วพี่ผมเก็บอ่ะพี่เป้เอาใครเอาใครอยู่พี่
แอเรียอยู่แอเรียอยู่ ลูซิเฟอร์มันเกิดยัง โอเคสวยสวยสวยพี่ทำไป
ลูกแก้วหมดพี่
พิละพิละพิละ
ผมแก้ผมแก้ตัวเอง
พิละ
แก้ให้
อ่ะผมแก้ตัวเองแล้วรอบนึง อ่ะพิษผมพิษนะผมพิษแอเรีย
เอ อ
อ่ะผมโดนแก้ผมหน่อย
แกละ
อ่ะผมแก้อ่ะผมแก้แล้ว
ลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์ แก้เจหน่อย
อ่ะแต่ผมแก้ตัวเองพี่รอบนึง อ่ะแก้แล้วแก้แล้วพี่
ลูซิเฟอร์
ผมแก้ให้ต่อ อ๋อไม่ใช่ตัวเจนี่หว่าตัวรูนี่หว่าติดพิษ
ที่นั่นหรือพี่ไอในนั่นอ่ะ
ลงคลิปไหมนะวันนี้เนี่ย เอารู้ก่อนนะผมแก้ให้แล้วแน่
เฮ้ยโอ้โหผมไม่ข้างผมหน้าร่วงนะไง จานต้อมเขาไม่เข้าดิสอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ผมแก้อีกทีพี่เด้งทีพี่อ่ะดูนะดูนะ
โอเคสวยสวย
ไอ้ผมโดนผมแก้ตัวเอง
ผมแก้ละผมแก้ตามอีกว่ะ
ตีแต่หมอโอ้โห
แก้ทันพี่แต่ว่ามันล้ม แป๊บนึงนะไอ้นี่ผมหมด ยาป่าผมหมด
มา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  ไม่มีพิษว่ะ แตก
เฮ้ย
area
เออไปไหนแล้ว
เฮ้ยผม
นะฮะ
อยากให้พยายามดูเฮงมากเลยถ้าแม่งไม่ข้างจะได้ล่อแม่งผ่านๆไปไอ้เหี้ยเนี่ย
ได้ได้
เฮ้ยผมพิษผิดตัวว่ะพี่
หมอนะหมอมันฮิวนะหมอมันฮิวอยู่นะ
อ่ะเอาแอเรียพี่ พิษผมแก้ผมหมดว่ะพี่เป้
ผมมาละ
หมัดมาล็อกผมอยู่นะ
ผมมาละผมพิษได้ละ area
ผมติดปรสิตนะโดนพิษด้วยผมแก้ตัวเอง
แก้ละแก้ละแก้ละ
เออผมเข้าแล้ว
area นะ area นะพิษ area ไป
หลบหลบ
พิษ area ไปนะ เอาลูซิเฟอร์ก่อนดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งแม่ง
ได้ครับ
ตัวเราตายว่ะ10,000คิดหน่อย ใครโดนอยู่วะน่ะเจ๊ ฮันแน่เดินเหยียบมาลูซิเฟอร์มันซ้อนอยู่แก้
มา เอาไก่ ลูซิเฟอร์
จบ
โอ้โหจบก่อนกำลังมันเลย